วันนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกอ่ะเอาพากันเอารถ คันนี้แหละ บอกช่วยขึ้นไปจับเลย เดี๋ยวบอกไล่เห็นไม่ได้จับไม่ได้ยากดอกจับนะ แต่ของเจ้านี่ซ้ำนี้ก็ฟรีแล้วของเจ้า เนี่ย แต่มาดึงซอยกันซื้อ ปะโถ โอ้ ฮะ ดึงหักดึงเนี่ย ปะ ไปขึ้นไปไหน ตอนนี้คือเราเอารถไถมา รถไถมาดึงพอดีขับแล้วนะครับคันแตกมันพากันคุมเอาคลัตช์อยู่ผู้หนึ่งแยกน้ำมันผู้หนึ่งจับคันเร่ง คนหนึ่ง ดันคลัตช์นะครับ สามคนขับมาได้แค่นี้แหละฟรีครับ ก็เลยเอารถไถนะฮะแล้วมาจะดึงอีกทีหนึ่ง นะจะขึ้นเปล่าไม่รู้ เอาเงินก็ยังไม่จ่ายนะครับเนี่ย เออ เอาสอดไป ไป โอ้ อันนี้ก็เอาตัวก็เจ้าของกับบรอดแล้ว ข้างหน้าก็อยู่ โอ้ รถไถบุขึ้นหรอก
ต้องรถไถดึงจ่อๆนี่
มันเกี่ยวว่างไปละนาย เกี่ยวเกี่ยวว่างไป
เออมาดึงใกล้ๆนี่ดึงใกล้ๆรถไถดึงใกล้ๆนี่เลย
จักแล้วคือว่าว่างแล้วไอ้สอนคือว่าว่างแล้ว เจ้าเฮ็ดว่างไปมันคือบท ซ้ำบ่ได้เฮ็ดอย่างเลยอ่ะ
เกียร์ก่อน
ฮะ พ่อพ่อ
ว่าว่า จริงแต่รถไถมันกับไฟนะเว้ย
โอ้หนักอยู่แล้วครับงานครับ เอาเอาใส่กันครับ เดี๋ยว เอาลองเบิ่งดูผู้เดียว ผู้เดียวไปวะ ลองเบิ่งกันนะปะผู้เดียวไปวะ ฮะ
เอาคันนั่นดึงน้ำ
ว่า
เอาคันนั่นดึงน้ำเอาคันนี่ดึงน้ำคันเดียวดึงเข้าไปแล้ว
อ๋อ
คันนั่นดึงน้ำ
ครับครับ
ดึงน้ำกันเออไป
เหรอครับ ครับ แมนครับ สิบล้อ เออ ไอ เออันนั้นเลยครับผม ทักไลน์ส่งไลน์มาหาผมก็ได้ครับ แมนครับเบอร์นี้แหละ แมนครับ แม่ครับส่งลูกเอาหน้าหน้าเล่มเด้อ
มันต้องบอกคันใหญ่กว่านี้มัน
ครับ ครับเบอร์นี้แหละ
ต้องหารถคันใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สอน ไอ้บักเอ็นไอ้บักช่วยแยกน้ำมันเลย แยกน้ำมันสตาร์ทเครื่องแล้วเข้าเกียร์ให้มันดึงซอย เอารถเจ้าบ่ต้องไปยุ่งดอกรถเจ้าเอาตู่บ่รอดอยู่เนี่ยคันเนี่ย มันฟรีแล่นๆอยู่ซ้ำบ่ได้ดึงเนี่ยคันเนี่ย
เอาออกเลยรถของเจ้าออกแต่รถไถดิดึง
เออเอารถไถรถดึงแล้วเขาเข้าเกียร์ซอยเพิ่น
มันก็ซื่อๆอยู่
เขาเข้าเกียร์มันล้อฟรีซอยเพิ่นน่ะ
รถไถมาอีกรถสิได้ คันเดียวบ่ไปแล้วก็มันบ่มีหางทวงพวกเนี้ย
เจ้าเอา เจ้าเอารถ
รถไถมันบ่อยู่คันนี้
สวยสวย สวย
หน้าบ่อยู่
ทอดไอ้ไอ้ไส้น้อยออกมาเบื้องรถ
อาจารย์ต้องไหนเพื่อนใส่
ฮะ
อืม นะ
ให้หางมา
เอาเจ้าคือบุคุย
รถไอ้หน้าบ่อยู่บ่ละคันใกล้ๆ
จักแล้วครับ
แน่
แต่รถหาที่มันดึงบ่ไปผมเคยลากอยู่
บ่ไปเพราะว่าผมดึงบ่ไปรถผมหันคันนี้หน่อยนึง ผมว่ารถผมดึงบ่ไป เอา ต้องอีกคันหนึ่ง ต้องเอายางไหม คันเดียวมันบ่ไปหรอก
ต้องรถไถอีกคันหนึ่งมาดึงด้วย
เจ้าเจ้าฟ้าววะ เจ้าฟ้าวอยู่วะ
เปล่าอยู่
บ่ ถ้าดึงดึงสตาร์ทลองเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สตาร์ทแล้วก็ซอยเพิ่นดึงครับ
ดึงออกไปเข้าเดียวถ้ามันได้อะ
ดึง แต่ถ้ามันได้
มาได้ยังว่ากันไหม
สตาร์ทแล้วก็ติดเครื่องซอยมานะมันนะ
เพราะมันฟรีเดี๋ยวนี้มันออกมาบ่ได้
มันฟรีซื่อๆมันบ่มา
ไอ้สอนแอนแอนนัดเปิดกันนะนัด
นะครับ
เปิดกันนะ
ผมอยู่ในพีนะครับ
ทอดแล้วป่ะ
กำลังสอนครับ
คุณอ่ะ มันจะไปอย่างไหนป๊าด โอ้ โหรถไถห้อยรถไถ คุณนะครับ มันฟรีแลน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 อยู่เนาะ นี่ครับมันหนึ่งละคือรถมัน น้ำมันมันไม่มา สองละคลัตช์มันแตกเราต้องใช้ คนหนึ่งเหยียบคันเร่งคนหนึ่ง อ่าไปขัดคลัตช์ไว้นะฮะ แล้วก็ปล่อยนะฮะ คนหนึ่งแยก มันก็เลย ทำงาน โอ้ อ๋อวะไง เออ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ